สวัสดีครับผมมาดู สูตรอาหารหมูลดต้นทุนนะครับผมอันนี้ หัวอาหารนะครับ ผสม รำกับ ปลายข้าว นี่ หมูตัวใหญ่ นี่ครับ แล้ว ผมจะมาผสมกับ กล้วย ปลายข้าว กับน้ำตาลแล้วก็รำครับเนี่ย ใส่ไปอย่างนี้เลย จานเดียวพอครับ คน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่กัน กินดีครับ ประหยัดครับ ถุงหนึ่ง กระสอบหนึ่งเนี่ยใช้ได้เยอะครับ สอบก็ตกไป500กว่าบาทแล้วครับ ใส่อย่างนี้ไป ประหยัดมาก นี่นะครับ ดูนะครับ เลี้ยงแบบ บ้านๆ นี่ครับ ใส่ แต่อันเล็กผมยังไม่ได้ให้กินนะ จะให้หัวอาหารแต่ว่านี่ใส่นิดหน่อย <laughs> ให้มันกินไปก่อน อันนี้ แค่นี้แหละครับ ตัวใหญ่ครับ 4ตัว ตัวเล็ก6ตัวครับ แค่นี้ก่อนนะครับ